รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หัวใจเราพร้อมแต่ทำความดี สามัคคีร่วมใจเป็นจิตอาสา ผูกผ้าสีเหลืองและสวมด้วยหมวกสีฟ้า เราจิตอาสาพร้อมทำดี
สวัสดีครับ ผมอภิคมแก้วละเอียด พิธีกรภาคสนาม รายการคืนคุณให้แผ่นดินครับ
สวัสดีครับ ผมสหรัฐเตชานุบาล พิธีกรภาคสนาม รายการคืนคุณให้แผ่นดินครับ ท่านผู้ชมครับ เราทำความดีด้วยหัวใจ ท่านพันเอกสรายุทธสรลำ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือ รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบเก้า ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนในพื้นที่ชายแดน ให้กับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงครับ
พร้อมอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี พร้อมถุงพระราชทานให้กับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ณ บ้านพุทธกรรม อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีครับ
ด้วยหมวกสีฟ้า เราจิตอาสาพร้อมทำดีด้วยหัวใจ พวกเรามาสืบสานปณิธานสอนสั่ง รวมพลังสร้างยิ้มด้วยจิตสดใส ยอมเสียสละ ยอมแลกสิ่งตอบแทนใดๆด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ หัวใจเราพร้อมแต่ทำความดี สามัคคีร่วมใจเป็นจิตอาสา ผูกผ้าสีเหลืองและสวมด้วยหมวกสีฟ้า เราจิตอาสาพร้อมทำดีด้วยหัวใจ หัวใจเราพร้อมแต่ทำความดี สามัคคีร่วมใจเป็นจิตอาสา ผูกผ้าสีเหลืองและสวมด้วยหมวกสีฟ้า เราจิตอาสาพร้อมทำดีด้วยหัวใจ พวกเราทำเพื่อสาธารณประโยชน์ ในหลวงทรงโปรดคนไทยร่วมแรงร่วมใจ ถวายกุศลแด่องค์พ่อผู้ ใน พวกเราชาวไทยน้อมใจถวายพระองค์ หัวใจเราพร้อมแต่ทำความดี สามัคคีร่วมใจเป็นจิตอาสา ผูกผ้าสีเหลืองและสวมด้วยหมวกสีฟ้า เราจิตอาสาพร้อมทำดีด้วยหัวใจ พวกเรามาสืบสานปณิธานสอนสั่ง
ภูมิใจเถิดเกิดเป็นไทยบนแผ่นดินนี้ สามัคคีมีให้เห็นไม่เลือนหาย เมื่อยามทุกข์ถึงยามยากน้ำใจ ไทย ต่างหลั่งไหลช่วยเหลือกันไม่ขาดสาย รวมใจกัน ทุกถิ่นฐานทุกศาสนา ต่างก็มาด้วยแรงศรัทธามุ่งจุดหมาย ด้วยความรัก และหวังดีด้วยหัวใจ
ชาวบ้านผู้ระกำมีความเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รักในหลวงพระราชินี มีความหวงแหนผืนป่า ไม่ตัดไม้ทำลายป่าแม้เพียงสักต้นเดียว หน่วยเฉพาะกิจทัพพยาเสือ ดูแลชาวบ้านผู้ระกำเป็นอย่างดี ชาวบ้านผู้ระกำรักทหารค่ะ
สู้ด้วยใจ บริสุทธิ์ทุกวินาที พลังความ